อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
มีแขวะแมนยู เป๊ป กวาร์ดิโอล่าอัปเดตความฟิตเดอ บรอยน์ก่อนบู๊เซบีย่า เป๊ป กวาร์ดิโอล่าผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้แถลงข่าวก่อนเกมซูเปอร์คัพที่จะเจอกับเซบีย่าโดยระบุถึงอาการบาดเจ็บของเควินเดอ บรอยน์แต่ก็ไม่วายแอบแซะแมนยูคู่ปรับร่วมเมือง เป๊ปจะพาแมนซิตี้ลงเล่นเกมซูเปอร์คัพเป็นครั้งแรกเนื่องจากเรือใบสีฟ้าคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร โดยพวกเขาจะดวลกับเซบีย่าเจ้าของแชมป์ยูโรปาลีก 7 สมัย ต่อการแถลงข่าวก่อนเกมที่เอเธนซึ่งจะฟาดแข่งกันในวันพุธนี้ เป๊ปเปิดปากแซะแมนยูไนเต็ดเล็กๆพร้อมอัปเดตอาการบาดเจ็บของเดอะบรอยน์ซึ่งมีข่าวว่าน่าจะต้องผ่าตัดเพื่อเยียวยาอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง ผมรู้สึกว่าผมต้องขอโทษด้วยผมโอหังที่แมนซิตี้ถูกยกให้เป็นทีมเต็งแชมป์ซูเปอร์คัพ เรามีคุณภาพแต่แน่นอนเรารู้ว่าเราไม่ใช่ทีมเต็งแชมป์ ผมเห็นเกมนัดที่ 2 ระหว่างเซบีย่ากับแมนยูและแมนยูอ่อนมากเซบีย่าแข็งแกร่งมาก ขณะเดียวกันนายใหญ่เรือใบสีฟ้ายอมรับว่าเดอะบรอยน์จะร้างสนามไปนาน 3-4 เดือนเนื่องจากจำเป็นต้องผ่าตัด การผ่าตัดก็คือผ่าตัดเขาจะต้องร้างสนามไปราวๆ 3 หรือ 4 เดือน อาการบาดเจ็บของเควินเป็นเรื่องที่เลวร้ายสำหรับเราแต่ขณะเดียวกันเราต้องมองไปข้างหน้า ทักษะของเขาไม่มีใครแทนที่ได้แต่มันจะเป็นโอกาสของคนอื่นและผมมั่นใจว่าพวกเขาจะคว้ามันเอาไว้ได้ สรุปข่าวซื้อขายนักเตะ อาร์เซนอลเปิดตัวดาวิด รายาผู้รักษาประตูจากเบรนท์ฟอร์ดแล้วด้วยสัญญายืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาดที่ 27 ล้านปอนด์อย่างเป็นทางการ เชลซีประกาศปล่อยเซซาเล่ คาซาเด้ไปร่วมทัพเลสเตอร์ซิตี้อย่างเป็นทางการด้วยสัญญายืมตัว 1 ฤดูกาล แมนเชสเตอร์ซิตี้ประกาศต่อสัญญากับริโก้ เลวิสออกไปจนถึงปี 2028 แฮร์รี่ แม็กไกวร์จะอยู่ค้าแข้งให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปหลังจากไม่สามารถตกลงค่าเหนื่อยกับทางเวสต์แฮมได้ เชลซีใกล้บรรลุข้อตกลงกับเซาท์แฮมป์ตันในการคว้าตัวโรมิโอ ลาเวียแล้วเหลือเพียงเงื่อนไขในการจ่ายโบนัสเท่านั้น ไบรตันกำลังเจรจากับโบคาจูเนียร์ในการขอซื้อตัววาเลนติโน บาโก้แบ็กซ้ายวัย 19 ปีมาร่วมทีม นิโคโล ซานิโอโลจะเดินทางมาตรวจร่างกายกับแอสตันวิลล่าภายในวันนี้ แอสตันวิลล่าบรรลุข้อตกลงกับกาลาตาสลายคว้าตัวนิโคโล ซานิโอโลมาร่วมทีมแล้วด้วยสัญญายืมตัวบวกออปชั่นซื้อขาดที่ 27 ล้านยูโร เชลซีจะยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาไมเคิลโอลิเซ่จากคริสตัลพาเลซที่ 35 ล้านปอนด์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรลุเงื่อนไขส่วนตัวกับโซฟิยาน อับราบรัตกองกลางของฟิออเรนติน่าแล้ว แมนเชสเตอร์ซิตี้เตรียมจะยื่นข้อเสนอครั้งใหม่มูลค่า 80 ล้านปอนด์ในการขอซื้อลูคัส ปาเกต้าจากเวสต์แฮม อัลนาเซอร์มีแผนจะทุ่มเงินก้อนโตคว้าตัวอลิซงเบเกอร์นายทวารของลิเวอร์พูลไปร่วมทีม ไมเคิลโอริเซ่ได้รับข้อเสนอจากแมนซิตี้แต่ตัวนักเตะสนใจจะย้ายไปเล่นให้กับเชลซีมากกว่า อลิซงเบเกอร์ไม่มีแผนจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้ท่ามกลางข่าวลือว่าได้รับความสนใจจากทีมดังในซาอุ เชลซีตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับโรเมโอลาเวียได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วที่ 7 ปี บวกออปชั่นเพิ่มได้อีก 1 ปี ดีน เฮนเดอร์สันจะไม่ย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากพวกเขาไม่สามารถหาตัวแทนมาร่วมทีมได้ ฟูแล่มกำลังพิจารณาข้อเสนอของอัลฮิลาลในการขอซื้ออเล็กซานเดอร์มิโตรวิชที่ประมาณ 46 ล้านปอนด์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงคว้าตัวไทเลอร์และแจ็คเฟลตเชอร์ ลูกชายฝาแฝดของดาร์เรนเฟลตจากแมนเชสเตอร์ซิตี้มาร่วมทีมแล้ว นิวคาสเซิลกำลังให้ความสนใจในตัวคีแรน เทียนี่แบ็กซ้ายจากอาร์เซนอล อาร์เซนอลจะเดินหน้าล่าตัวโชคันเซโลจากแมนซิตี้หากเสียคีแรนเทียนี่ไป ลิเวอร์พูลเป็นอีกหนึ่งทีมที่กำลังให้ความสนใจในตัวคาร์ลอส บาเลบ้ากองกลางวัย 19 ปีจากริว โดยไบรตันชิงยื่นข้อเสนอ 15 ล้านปอนด์ให้ต้นสังกัดพิจารณาแล้ว